คุณผู้ชมครับเรื่องของการตรวจสอบหาสาเหตุนะครับสำหรับอาคารสตงถล่มนะฮะตอนนี้มีความคืบหน้าดำเนินการตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการก่อสร้างเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับแม้ว่าณวันนี้จะผ่านมาเดือนกว่าๆแล้วก็ตามข้อที่น่าสงสัยแล้วก็น่าสังเกตประเด็นล่าสุดครับเรื่องของคอนกรีตที่ใช้ครับ คุณภาพของคอนกรีตเป็นอย่างไรล่าสุดนะครับทางกรรมการสภาวิศวกรนะครับคุณชูเลิศจิตเจือจุนท่านเป็นวุฒิวิศวกรโยธาตั้งข้อสังเกตเรื่องของการเข้าไปเก็บตัวอย่างคอนกรีตมาเพื่อทำการตรวจสอบคุณภาพปรากฏว่าการเข้าไปเก็บตัวอย่างเนี่ยเก็บแบบเจาะจงครับเก็บเฉพาะในส่วนที่สมบูรณ์นะฮะไม่ได้เก็บแบบสุ่มไม่ได้เก็บแบบแรนดอมถูกตั้งคำถามอย่างนี้ครับว่าการเข้าไปเก็บตัวอย่างแบบนี้ เพราะอะไร มีใครบงการมีใครสั่งการหรือไม่หรือว่าการสื่อสารไปยังผู้ปฏิบัติการเนี่ยนะครับผิดพลาดซึ่งในส่วนนี้มีความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าการตรวจสอบคุณภาพคอนกรีต กระบวนการการเก็บตัวอย่างไม่ถูกต้องจะส่งผลต่อผลการตรวจสอบที่ออกมาครับที่ไม่สะท้อนความเป็นจริงและที่สำคัญครับมีการตั้งข้อสังเกตนะครับมากไปกว่านั้นก็คือตัวคุณภาพของคอนกรีตตัวคอนกรีตนี่แหละครับอาจจะเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ตึกถล่มในครั้งนี้ได้ครับ
โมโนแม็กซ์ส่งความฮา เมียกูโทรมา อารมณ์ดีไปกับหนังและซีรีส์ ในราคาสุดพิเศษเพียง แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส ลูกค้า True ดี แท็ก ห้าราคาเดียว รีบสมัครนะ